คิดเพื่อส่วนรวม
ใหญ่โตอลังการ
ใจใส่เข้ากลาง
ดีพร้อมด้วยคุณธรรม
คิดใหญ่ใจดี
คิดใหญ่ ใจ
หากยังมีหวัง พลังของเธอยังอยู่ และเธอยังคงสู้ด้วยหัวใจ ถ้าหากวันใดเธอมองกลับมา ก็จะรู้ว่าเธอไม่เดียวดายแต่จะมีใครๆมากมายส่งใจเสมอ ตะวันจะสาดแสงให้เธอตลอดไป จะไปอย่างใจหวังดวงดาวยังส่องแสงให้เธอไม่อับจนหนทาง และตรงนี้ก็ฉันอีกคน ที่จะทำเพื่อเธอได้ทุกอย่างขอเป็นกำลังใจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคิดใหญ่ใจดี
คิดใหญ่ใจ ดี คุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะก็ยังเป็นช่วงเดือนแห่งความรักอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้แอนเลยขอนำเสนอความรักอีกหนึ่งรูปแบบค่ะ นั่นก็คือความรักต่อพระพุทธศาสนานั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะน้องแอนและตอนนี้นะคะก็มีโครงการดีๆค่ะก็คือโครงการอบรมธรรมทายาทชายนั่นเองค่ะที่จะให้น้องๆนิสิตชายนะคะที่อายุตั้งแต่ 20 ปีขึ้นไปได้มาบวชเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนาค่ะ
ค่ะและในเทอมนี้นะคะก็เป็นเทอมของการปิดเทอมต้อนรับอาเซียนนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ใครที่ไม่ติดภารกิจอะไรเนี่ยก็อย่าลืมมาเข้าร่วมโครงการนี้กันนะคะ ถือว่าเป็นการแสดงความรักต่อพระพุทธศาสนา และก็ยังเป็นการสืบอายุพระพุทธศาสนาด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะและนอกจากนี้นะคะเราก็ยังได้ฝึกฝนอบรมตนเองด้วยค่ะแต่ว่าช่วงนี้นะคะช่วงมหาลัยใจดีรอคุณผู้ชมอยู่ค่ะถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยค่ะไปชมเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ แอนสิริพรอัมโพค่ะ วันนี้รับหน้าที่เป็นพิธีกรภาคสนามช่วงมหาลัยใจดีค่ะ แต่วันนี้แอนไม่ได้มาคนเดียวนะคะ ยังมีพิธีกรอีกคนนึงมาด้วยค่ะ นี่ทำไมยังไม่มาอีกนะ อ่ะนั่นไงมาแล้วค่ะ
สวัสดีครับ ผมเอเอกลักษณ์บุญเรืองครับ
ไปเลยค่ะเดี๋ยวไม่ทัน
ไปกันครับ ไปขึ้นมา โอ้โหที่นั่งเต็มครับแอน
ทำอะไรมาคะเนี่ยเกือบไม่ทันแล้วนะคะ
อ๋อ พอดีครับเมื่อวานครับผมไปหาข้อมูลครับเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยครับเลยมาสายไปหน่อยครับต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ
แต่เรายังไม่ได้บอกคุณผู้ชมเลยค่ะว่าเราจะพาไปที่ไหน
อ๋อจริงด้วยครับวันนี้นะครับพวกเรานะครับจะพาคุณผู้ชมครับไปรู้จักกับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังครับ
ค่ะก็เป็นมหาวิทยาลัยเดียวในประเทศไทยนะคะที่มีสถานีรถไฟอยู่ในมหาลัยค่ะ
ครับและถ้าวันนี้มีกิจกรรมอะไรดีนะครับเดี๋ยวพวกเราจะพาคุณผู้ชมไปดูในมหาวิทยาลัยกันครับ
ค่ะถึงแล้วค่ะสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะ
และนี่นะครับตึกคณะวิศวะนะครับผมจะมีสถานีรถไฟนะครับผ่าใจกลางระหว่างคณะวิศวะทั้งสองฝั่งเลยครับพร้อมที่จะไปทัวร์กันหรือยังครับผม
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วก็ไปกันเลย
ค่ะแล้วเราก็มาถึงคณะแรกของสถาบันนั่นก็คือคณะวิศวกรรมศาสตร์นั่นเองค่ะ
ครับและทางด้านหลังของเรานะครับที่เป็นเสาต้นนะครับก็คือเสาโทรคมนาคมนะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกว่ามหาวิทยาลัยของเรานะครับมีคณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาโทรคมนาคมแห่งแรกของประเทศไทยครับ ครับและด้านหลังเรานะครับก็คือพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือที่พวกเราเรียกกันว่าลานพระจอมนะครับก็จะเป็นแหล่งรวมใจของคณาจารย์และนักศึกษาของมหาวิทยาลัยของเรานะครับซึ่งนักศึกษาที่เข้ามาใหม่นะครับก็จะมีพิธีฝากตัวเป็นศิษย์ครับณลานพระจอมแห่งนี้ครับ
ค่ะส่วนด้านหลังนี้นะคะก็เป็นหอพระราชประวัติของรัชกาลที่ 4 นะคะซึ่งจะเก็บรวบรวมพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่อาคารเรียนรวมวิศวกรรมศาสตร์ 12 ชั้นหรือที่เรียกกันว่า
ตึกโหลนะครับซึ่งตึกโหลนะครับถ้าเราได้ขึ้นไปด้านบนสุดนะครับเราก็สามารถเห็นบรรยากาศรอบๆของมหาวิทยาลัยของเรานะครับเดี๋ยวพวกเรานะครับจะพาคุณผู้ชมขึ้นไปดูบรรยากาศรอบๆของมหาวิทยาลัยเรากันนะครับ
ค่ะ แล้วเราก็มาถึงดาดฟ้าของตึกโลกันแล้วนะคะ
ครับท่านผู้ชมดูสิครับบรรยากาศรอบๆลาดกระบังของเรานะครับน่าอยู่มากเลยครับ สวัสดีครับพี่ซับ
สวัสดีครับ
โอ้โหพี่ซับครับห้องน่าอยู่มากเลยครับพี่
อ๋อใช่แล้วครับน้องเอน้องแอนครับผมก็ห้องของเรานะครับผมจัดตามหลักความดีสากลนะครับผมก็คือ1สะอาดครับ2มีระเบียบ3สุภาพ4ตรงต่อเวลาแล้วก็5คือมีจิตตั้งมั่นนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปกับพระประธานกันเลยไหมครับน้องแอนน้องเอ
ครับผม
เราไปกันเลยครับ
ครับ
ห้องเราก็จะแบ่งเป็นโซนๆนะครับในโซนแรกนะครับผมก็เป็นโซนของพระของขวัญนะครับผมที่ ได้เก็บไว้เป็นที่นึกถึงบุญของพวกเราครับผมจากที่พี่แต่ละรุ่นเลยครับแล้วก็โซนนี้ครับผมก็เป็นโซนของรางวัลเกียรติยศครับที่ได้รับจากชมรมพุทธศาสตร์สากลเลยนะครับผมก็
โอ้สุดยอดไปเลยครับ
ทำให้ พี่ๆเขาได้ปลื้มมาถึงทุกวันนี้นะครับผมเรียกว่าเป็นรางวัลยอดกัลยาณมิตรครับชวนมีเชียร์มากที่สุดในตอนนั้นนะครับผม
อืม
โซนนี้ก็เป็นหนังสือกับหมวกมหาปูชนียาจารย์ครับหลวงพ่อหลวงปู่คุณยายครับผม
ว่าแต่วันนี้พี่ซับจะพาเราไปทำกิจกรรมดีๆอะไรเหรอคะ
ที่ก็จะพาพวกเราทั้งสองคนนะครับผมไปชวนเพื่อนในมหาวิทยาลัยของเราครับผมมาทำกิจกรรมดีๆช่วงปิดเทอมภาคฤดูร้อนนี้นะครับผมก็คือโครงการอุปสมบทหมู่ภาคฤดูร้อนนั่นเองครับ
อืมดีมากๆเลยครับ
แล้วน้องๆสองคนเริ่มหิวข้าวแล้วยังครับ
เอ้ย ลืมไปครับเราสองคนครับยังไม่ได้ไปทานข้าวกันเลยครับพี่ซับ
อ๋อครับงั้นเดี๋ยวเราไปทานข้าวกันที่โรงแอลกันนะครับน้อง
โอเค
ร้านอินเตอร์ฟู้ดใช่ไหมคะ
ๆอ๋อใช่แล้วครับน้องแอน
โอ้ร้านอินเตอร์ฟู้ด
อร่อยอร่อยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับน้องๆ ครับน้องๆเดี๋ยวหลังจากที่พวกเรานะครับได้ทานข้าวกันเสร็จเดี๋ยวก็จะไปหาที่นั่งคุยกันแล้วก็จะไปชวนเพื่อนๆในมหาวิทยาลัยไปบวชด้วยกันนะครับในซัมเมอร์นี้เนาะ กินเยอะๆนะครับ
ค่ะพี่ซับคะชมรมศีลธรรมพัฒนาชีวิตนี่มีความเป็นมายังไงคะ
ครับน้องแอนก็ประวัติชมรมของเราครับชมรมศีลธรรมพัฒนาชีวิตครับเมื่อก่อนครับก็มีการรวมตัวกันของพี่ๆครับที่ผ่านการอบรมธรรมทายาทมาแล้วครับน้องเอน้องแอนเลยก็มีการรวมตัวกันครับผมจัดตั้งเป็นกลุ่มศึกษาพุทธศาสตร์ขึ้นมาครับผมที่จะจัดการจัดงานครับตักบาตรครับปล่อยปลาอย่างเงี้ยเพื่อเป็นการสร้างคนนี้ให้กับมหาวิทยาลัยครับต่อจากนั้นมาก็มีการเปลี่ยนชื่อครับจัดตั้งเป็นชมรมเลยครับผมชื่อว่าชมรม
ครับ
ค่ะ
พัฒนาคุณธรรมและจริยธรรมนั่นเองครับก็เป็นชื่อชมรมชื่อที่2แล้วใช่ไหมครับผมก็ตรงนั้นก็มีพี่ๆครับที่เรียนอยู่คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมครับสาขาครุญี่ปุ่นครับผมก็บอกว่าเวลาไปประชาสัมพันธ์ครับไปชวนคนมาตักบาตรอย่างเงี้ยแบบว่าชื่อมันยาวมากครับฟังอะไรไม่ติดปากเลยครับแบบว่าเรียกก็ยากมากเลยครับชื่ออะไรเฉยๆอย่างเงี้ยใช่ไหมครับผมก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นพัฒจิครับพัฒก็ยังมาจากพัฒนาคุณธรรมแล้วก็จิก็คือจริยธรรมนั่นเองนะครับผม
อืมค่ะ
เลยเป็นพัฒจิติดปากกันมาถึงทุกวันนี้เลยครับแล้วก็สำหรับชื่อที่3ครับก็พอในปี 2550 ครับผมก็ได้มีการช่วยกันคิดครับเพราะว่าชื่อของชมรมเราเขาก็ เหมือนไม่ค่อยถูกต้องตามหลักของพระไตรปิฎกเท่าไหร่ครับก็ได้มีการ ได้เขียนจดหมายครับไปกราบขอความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อครับเพื่อที่จะพิจารณาช่วยเลือกชื่อให้กับน้องๆชมรมของเราครับก็ได้เป็นชื่อชมรมศีลธรรมพัฒนาชีวิตในปัจจุบันนี้เองครับผมแล้วก็
ค่ะ
ในตอนนี้ก็ตั้งอยู่ที่ ตึกพระเทพนั่นเองนะครับ
ที่ชมรมครับมีการดูแลน้องอย่างไรครับแล้วก็มีกิจกรรมอะไรบ้างครับในชมรมอะครับ
เรื่องแรกใช่ไหมครับของสำหรับการดูแลรักษาน้องในชมรมครับก็ในชมรมเราก็จะมีการครับคัดน้องๆครับที่มาชมรมเป็นประจำอย่างต่อเนื่องเลยครับมาช่วยจัดกิจกรรมตักบาตรปล่อยปลามาสวดมนต์นั่งสมาธิทุกวันนี้ครับผมก็แบ่งกันเป็นเกรด A B C ถึง D ครับผมแล้วก็ให้พี่ครับ1ต่อ3ครับผมดูแลรักษาน้องตามอัธยาศัยที่ถูกกันนี่ครับผมแบบว่าพี่คนนี้สไตล์แบบนี้ก็ดูแลน้องแบบนี้ก็ได้แบบว่าคุยกับน้องได้รู้เรื่องครับแล้วก็ทุกๆสัปดาห์เลยครับจะมีการโทรไปหาน้องครับผมถามเรื่องสารทุกข์สุขดิบครับเรื่องการเรียนว่าวันนี้ครับเรียนอะไรมาบ้างเป็นยังไงบ้างผลการสอบหรือว่าที่บ้านเป็นยังไงบ้างครับก็จะคุยกันทุกๆเรื่องเลยแล้วก็มีการโยงถึงการเล่าธรรมะให้น้องฟังถามข้อคิดว่าเนี่ยวันนี้ที่ทำมาให้ฟังแล้วได้ข้อคิดอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับจากนั้นก็จะมีการนี่ระดมส่ง SMS ครับผมก็เป็นประจำเลยครับผมก็ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ก็จะเป็นการอนุโมทนาบุญกับการมาเป็นสตาฟจัดงานตักบาตรสตาฟปล่อยปลาหรือว่ามาสวดมนต์ที่ชมรมอย่างงี้ครับแล้วก็ยิ่งช่วงสอบก็จะมีการแบบว่าบุกไปเยี่ยมที่หอเลยครับน้องเอน้องแอร์ไปส่งนมหรือว่าส่งขนมเลยครับครับแล้วก็สำหรับกิจกรรมของชมรมเราหลักๆก็คือจะมีการสวดมนต์ทำวัตรนั่งสมาธิกันทุกๆวันครับจันทร์ถึงศุกร์เลยก็ตอนเช้าก็ 7 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกาครับผมแล้วก็ตอนเย็นก็เป็น 17 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาที่ตึกประเทศเช่นกันนะครับผมแล้วก็สำหรับติ๊กบุญของเราครับทุกวันพฤหัสบดีก็จะมีการตักบาตรครับประจำสัปดาห์ก็ทำแล้วก็มีเพื่อนๆชมรมข้างเคียงมาช่วยกันจัดด้วยครับอย่างเช่นกิจกรรมตักบาตรประจำปีหรือว่าตักบาตรเฟรชชี่ครับผมตักบาตรวันพ่อตักบาตรวันเข้าพรรษาครับผมก็ได้มีการร่วมมือกับตึกอธิการบดีครับจัดงานตักบาตรขึ้นนะครับผมกิจกรรมที่สำคัญเป็นไฮไลท์ของแต่ละปีครับคือกิจกรรมตัดปลายผมครับนาคธรรมทายาทครับผมที่ตั้งใจจะอบรมธรรมทายาทครับในแต่ละปีครับผม
แล้วกิจกรรมชวนอบรมธรรมทายาทครับมีความสำคัญอย่างไรบ้างต่อชมรมครับ
ครับสำหรับ การชวนอบรมธรรมทายาทใช่ไหมครับน้องเอน้องแอนก็สำคัญมากๆเลยครับธรรมทายาทคือทายาททางธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยใช่ไหมครับผมเป็นคนที่จะมาช่วยสืบต่อชมรมครับทุกคนที่อบรมมาแล้วครับผมก็จะมีสัมมาทิฏฐิเท่าเทียมกันนะครับผมรู้ความจริงของชีวิตครับมาช่วยกันทำชมรมให้เจริญรุ่งเรืองมากขึ้นครับเหมือนกับการมีแสงเทียนครับแสงสว่างให้กับมหาวิทยาลัยเพิ่มมากขึ้นครับจาก1ดวงกลายเป็น100ดวงเลยครับ
ดีจังเลยนะคะ แต่ถ้าน้องผู้หญิงอยากจะบวชนี่ได้ไหมอะคะ
ผู้หญิงก็จะไม่สามารถบวชกายได้ใช่ไหมครับแต่สามารถบวชใจได้ครับผมได้กับโครงการอบรมธรรมทายาทหญิงครับกลับมาเป็นผู้หญิง 200% ครับมากกว่าความว่าสวยแน่นอนเลยครับเพราะว่าโครงการนี้ครับผมก็มีพี่ๆจากการบินไทยครับผมเป็นเทรนเนอร์ครับในการพัฒนาบุคลิกภาพครับมีการสอนเรื่องวัฒนธรรมชาวพุทธด้วยนะครับน้องแอน
ค่ะ แล้วถ้าแอนสนใจจะสมัครนี่จะต้องทำยังไงบ้างอะคะ
ครับก็สามารถขึ้นไปสมัครได้ชมรมในตอนนี้เลยนะครับผมตอนนี้ก็ใกล้เวลาชวนบวชแล้วครับเดี๋ยวพวกเราออกไปทำหน้าที่ชวนบวชกันเลยนะครับน้องๆ
ได้เลยค่ะ
ไปกันเลยครับ ไปกันเลย ดีๆครับมานำเสนอกันช่วงภาคฤดูร้อนนี้คือโครงการอบรมธรรมทายาทครับภาคฤดูร้อนนี้นี่เองนะครับผมก็มีทั้งชายและหญิงเลยนะครับผมก็เดี๋ยวจะมีพี่ๆครับไป ชวนน้องๆตามโต๊ะนะครับผม
ในเมื่อเรามีโอกาสแล้วครับก็อยากให้เราได้รับโอกาสตรงนี้ไปนะครับ เพราะว่าโครงการนี้ก็คือบวชฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายครับ นะครับตั้งแต่เดือนจะมีอยู่2รอบครับคือเดือนมีนาคมจนถึงพฤษภาคมครับแล้วก็เดือนมิถุนายนจนถึงสิงหาคมครับจะมี2รอบเนี่ยลาดกระบังนี่ปีหน้าปีการศึกษาหน้าเราก็เปิดเดือนสิงหาแล้วใช่ไหมครับ
มีพี่ที่ชมรมเนี่ยชมรม พัชจิเนี่ยชื่อเล่นเนี่ยอยู่หอในเขามาชวนตั้งแต่ปีที่แล้วนะแต่ปีที่แล้วผมอายุ19แล้วก็ บวชยังบวชพระไม่ได้ก็เลยยังไม่ตัดสินใจบวชครับพอมาปีนี้อายุครบ20บวชพระได้พ่อแม่ขอมาพอดีก็เลยอยากจะมาบวชวันนี้มาหาประสบการณ์ แบบจากต่างสถานที่บ้างคือพ่อแม่ก็อยากให้ไปบวชที่บ้านนะ แต่ผมก็อยากหาประสบการณ์ขอมาบวชที่นี่ดีกว่ามาเปลี่ยนสถานที่บ้างคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขาก็ตั้งใจครับว่าจะมา งานบวชเนี่ยครับ
สำหรับช่วงมหาลัยใจดีนะครับก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ
ค่ะ แต่อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ เพราะยังมีสาระดีๆรออยู่ในช่วงถัดไปอีกมากมายเลยค่ะ
เดี๋ยวพวกเราก็ต้องขอตัวไปชวนบทก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ตะวันจะสาดแสงให้เธอตลอดไป จะไปอย่างใจหวังดวงดาวยังส่องแสงให้เธอไม่อับจนหนทาง และพรุ่งนี้ก็ฉันอีกคน ที่จะทำเพื่อเธอได้ทุกอย่างขอเป็นกำลังใจ